ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด เก้า กับ แปด เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เน้น เก้าสี่ เก้าห้า เจาะ แปดศูนย์ แปดเก้า เน้น แปดหนึ่ง และ แปดห้า ชุด สาม ตัว เจ็ดเก้าแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ